คำเตือน วิดีโอนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ถ้าเกิดอะไรขึ้นทางเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี รับชมเพื่อความบันเทิงพอ ผมเตือนแล้วนะครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ ยูฟ่าบัดดี้นะ ก็อยู่ที่โจ๊กเกอร์นะครับ ก็วันนี้มาที่200คนดูบอกว่าพี่ครับผมอยากดูแบบ200บ้างพี่เอาทุนมาหนักเกินนะ โอเคงั้นเดี๋ยวจัดทุนเบาๆไปเนี่ย จัดทุนเบาๆไป อุ้ยสวยจัดสวยจัด เข้า free spin แล้วฮะ จัดมาเพื่อน ปั๊บ สวยงาม ได้ไหลนะ ได้ไหลนะ5ช่อง คือทุนน้อยผมไม่ค่อยเก่งด้วยนะคนดูผม บอกไว้เลยนะ คือใจผมแบบเบ็ดหนักตลอดอะ ค่ายพีจงพีจีอะไรเงี้ย บวกมานิดหน่อย บวกมานิดหน่อย โอ้โหกำลังจะปรับเบ็ด จริงๆนะกำลังจะปรับเบ็ดเป็นแบบเบ็ด30อะ เราปรับเบ็ดป่านนี้เราโอ้โหแตกไปแล้วนะคนดู มา สวยงาม โอ้โหเบ็ด30แตก20เหลือจะเชื่อคนดูว่ามันแปลกไหม ลองไล่เบ็ดลองไล่เบ็ด120โอเค โอ้โหถ้าไหลหน่อยนะเพื่อน ไม่อยากจะคิด ถ้าเองไหลหน่อยนะ แก็บแมวแหละ โอ้โหเราเบ็ดหนักแล้วมันไม่แตกอะคนดู เบ็ดหนักแล้วมันไม่แตก โอ้100โอ้ทะลุมานะ ยังไงครับโหนี้ภารกิจ ของเรา ภารกิจของเรายังไง วนวะวนเวียนวะ โอ้มา หมุนสุดท้าย โอ้ยบอกแล้วทุนน้อยผมไม่ถนัด เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผม จริงๆบวกแล้วไม่เลิกนะ <sighs>